สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็วันนี้มาต่อกันใน อี พี หก นะครับโลกจะแตกไหมนะในฉากทัศน์นะสงครามโลกครั้งที่สามในอนาคต คือหลายคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะสงครามโลกที่สามมีโอกาสเกิดขึ้นไหมนะซึ่งผมก็ตอบไปแล้วนะครับใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ไหนถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปถึงสงครามนิวเคลียร์ไหมผมก็ตอบไปแล้วนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้ แล้วถ้างั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นตรงจุดไหนบ้างและบ้านเราเนี่ยจะอยู่ในสมรภูมิรบหรือเปล่าทั้งหมดนี้ผมตอบไว้นะครับใน ห้า อี พี แรกแล้วนะครับลองย้อนกลับไปรับชมกันก่อน ก่อนจะมาถึง อี พี ที่หกนะครับแล้วผมก็จะพูดในหลายคลิปนะครับว่าคลิปที่ผมทำวิเคราะห์เนี่ยนะก็ผ่านการ พิจารณามุมมองส่วนตัวของผมนะและหลังๆเนี่ยมันจะมี เอ ไอ นะที่พยายามจะคัดกรองนะตีกรอบนะไม่ให้เราคิดวิเคราะห์แตกต่างจากสิ่งที่มันต้องการให้เป็นไป สิ่งนี้ต้องพึงระมัดระวังนะครับเวลาฟังคลิปต่างๆเนี่ยเราต้องดูด้วยนะโดยเฉพาะคลิปในช่องผมถ้าคลิปไหนเนี่ยที่มีการฟีดน้อยคลิปไหนนะครับที่ไม่รับการสนับสนุนนะอย่างเช่นไม่มีการโฆษณาให้เนี่ยพวกนี้นะครับเป้าหมายเขาคือต้องการนะให้ผู้ทำคอนเทนต์เนี่ยเกิดความรู้สึก discourage นะก็เบี่ยงไปทำอย่างอื่นที่ตอบสนองความต้องการนะของ เอ ไอ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพึงระมัดระวังมาดูคลิปในช่องผมนะคลิปไหนที่ฟีดน้อยคลิปไหนนะที่ ไม่ได้รับการสนับสนุนการโฆษณาเนี่ยแปลว่าเขาไม่ต้องการให้คลิปนั้นเนี่ยกระจายตัวเป็นวงกว้างเขาไม่ต้องการให้คนส่วนใหญ่รับรู้เรื่องราวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละครับมาที่ อี พี หก กัน โลกแตกไหมนะครับโอ้หลายคนดูคลิปผมมาถึง อี พี เนี้ย ต้องบอกว่าน่าจะเป็นนักคิดนักวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์โลกอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนั้นน่าจะนะทิ้งไปแล้วนะตั้งแต่ อี พี ก่อนหน้านี้เพราะมองว่าเพ้อเจ้ออะไรประมาณนั้นนะครับ บางคนมองว่าอย่างไรก็ไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือหากเกิดนะครับก็จะไม่มีสงครามนิวเคลียร์นะฮะมากที่สุดเนี่ยก็จะใช้แค่อาวุธแบบดั้งเดิมจะไม่มีใครใช้อาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเขาก็มีเหตุผลในมุมมองของเขานะครับและเช่นเดียวกันนะครับกับหลายคนที่มองเหมือนผมว่าโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามมีอยู่ และโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์ก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับตามที่ผมได้อ้างอิงในเหตุผลการวิเคราะห์ไว้แล้วนะตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี ที่ห้า ก็ต่างคนต่างคิดกันไปแล้วครับแต่คำตอบใครจะเป็นจริงการเวลาในอนาคต ห้าถึงหก ปี นะครับที่ในมุมมองของผมคาดการณ์ว่าจะเกิด นะในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ เท่านั้นเนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์และเหตุผลว่าทำไมต้อง ห้าถึงหก ปีนี้ นะคำตอบก็คือการสุกงอมของเหตุปัจจัยที่จะผลิดอกออกผลหรือกล่าวว่านะวิบากหรือผลของกรรมที่ผ่านมาหลายทศวรรษของการกระทำกรรมนั้นเนี่ยกำลังจะปรากฏผลออกมา เพราะฉะนั้นนะครับสงครามโลกครั้งที่สามและสงครามนิวเคลียร์เนี่ยจะทำให้โลกแตกออกเป็นเสี่ยงไหม ล่มจมหมดแผ่นดินอยู่หรือไม่นะ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งให้คิดกัน ส่วนตัวนะครับไม่คิดเช่นนั้นนะครับแต่เชื่อนะจากการประเมินนะครับเชิงพฤติกรรมของมนุษย์นะครับว่าเมื่อมีการแลกยิงนิวเคลียร์ระหว่างมหาอำนาจนิวเคลียร์เมื่อไหร่นะครับชาติเหล่านี้และเป้าหมายนะทางการทหารของพวกเขาเนี่ยจะพังพินาศเสียหายเหลือขนาดนับ ความสูญเสียนะครับจะนะทำลายล้างโลกนะไปราวๆครึ่งหนึ่ง จนเมื่อผู้คนในโลกนะครับทั้งปวงเนี่ยเห็นความเสียหายพังพินาศของทุกฝ่ายนะครับที่รบกันจนพินาศย่อยยับไปพร้อมๆกันนะครับกับเหล่าผู้นำของเขาแล้วนะเหล่าผู้นำนิวเคลียร์ทั้งหลายนี่แหละครับนะก็พังพินาศไปพร้อมๆกับการใช้นิวเคลียร์นี่แหละครับนะเมื่อนั้นนะครับก็จะจบสงครามนิวเคลียร์ด้วยการตกลงเจรจาสันติภาพโดยที่ไม่มีฝ่ายใดชนะเด็ดขาดเพราะหากยังคงดำเนินสงครามนิวเคลียร์ต่อไปโลกจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับให้ใช้ได้อีกต่อไปโดยสรุปนะครับในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยโลกจะเสียหายไปราวครึ่งหนึ่งถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามและสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะครับจะไม่ใช่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ของเพียงแค่ชาติใดชาติหนึ่งที่มีนิวเคลียร์เท่านั้นนะครับแต่จะเป็นการแลกยิงอาวุธนิวเคลียร์กันในมหาอำนาจโลกทั้งสองฝ่ายจนพังพินาศเสียหายกันไปอย่างหนักทั้งสองฝ่ายนะครับก่อนจะยุติสงครามนิวเคลียร์โลกจะไม่แตกออกเป็นเสี่ยงนะโลกจะยังคงอยู่ได้นะครับแต่เสียหายหนักพื้นที่ใช้สอยจะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของโลกปัจจุบันดังนั้นนะครับเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับนะมหาสงครามโลกครั้งที่สามแล้วก็สงครามนิวเคลียร์ถ้าหาก elite โลกนะครับกล้าที่จะยอมรับวิบากกรรมของตนเองที่ก่อขึ้นนะครับจากความโลภความโกรธความหลงในระบบทุนนิยมนะบริโภคนิยมก่อนหน้านี้นะครับและหันกลับไปใช้ชีวิตนะที่สมดุลนะด้วยสติปัญญานะแต่มันไม่ง่ายนะครับนะที่จะรับนะผลวิบากกรรมนั้นนะในสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของอำนาจอิทธิพลและผลประโยชน์ของ elite นะแล้วจริงๆเรื่องนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเกิดเลยนะครับสงครามโลกที่สามและสงครามนิวเคลียร์นะถ้า elite เนี่ยกล้าที่จะรับผลกรรมของตัวเองวิบากกรรมของตัวเองนะที่ทำกับโลกใบนี้ที่นำโลกใบนี้ไปแบบผิดๆด้วยความโลภโกรธหลงด้วยระบบทุนนิยมและบริโภคนิยมเนี่ยนะแต่ elite จะกล้าไหมนะ elite จะเลือกเอาตัวเองรอดโดยก่อสงครามโลกครั้งที่สามและสงครามนิวเคลียร์หรือ elite จะยอมรับผลกรรมของตัวเองนะความสูญสิ้นนะอำนาจอิทธิพลผลประโยชน์ของตัวเองท่านคิดว่าเขาอยากเลือกอะไรนั้นเส้นทางนี้ไม่ง่ายนะอำนาจอยู่ในมือของ elite คนกดปุ่มนิวเคลียร์ไม่ใช่ประชาชนแต่คือ elite นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ